สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ อี พี ที่ สิบเจ็ด กันนะครับ จะเป็นยังไงไปรอดูกันเลย เปิดมาในวันที่ หนึ่งร้อยสาม นี้เราก็จะมาเริ่มซีซั่นใหม่กันต่อเลยโอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคอกให้เจ้าแพนด้านะครับ ผมก็เลยมาสร้างคอกเพิ่มข้างๆหมีขาวทำการวางรั้วให้เรียบร้อย จากนั้นผมก็จะเอาวันมิลมาปลูกหญ้าให้มีความธรรมชาติแล้วก็ตกแต่งด้วยไผ่มีบล็อกหินมอสด้วยนะครับ มันจะได้ดูเข้ากับหมีแพนด้าหน่อย และนี่ครับคอกของเจ้าหมีแพนด้าก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนื่องจากมันมีพ่อค้าเล่ร่อนเกิดเยอะมาก ผมเลยทำการสร้างตลาดย่อยๆให้มันอยู่ซะเลย และนี่ก็คือหน้าตาของร้านไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่านะ และนี่ผมก็ได้ทำมาหลายร้านเลยจะได้เอามาใส่หลายๆตัวทำการพรวนดินตกแต่งทางเดินอีกนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นอันเสร็จและในที่สุดตลาดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ มันก็ได้ feel เหมือนเดินตลาดกลางคืนเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนตรงนี้ผมก็ได้เอาโต๊ะและเก้าอี้มาตกแต่งข้างๆอีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความสวยงาม โอเคครับสำหรับคืนนี้ผมก็ขอไปนอนก่อนเลย ตื่นเช้ามาในวันที่หนึ่งร้อยแปดวันนี้ผมก็จะมาทำคอกให้เจ้าเสืออยู่กันนะครับ อย่างแรกผมก็ขอขยายพื้นที่ข้างๆบ่อจระเข้ก่อนเลย หลังจากผมปูพื้นเสร็จผมก็ได้แวะมาปลูกต้นแมนกรูฟ แต่ผมปลูกเท่าไหร่มันก็ไม่โตสักที ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ คืนนี้ผมก็ขอลาก่อนเลยตื่นมาในเช้าวันนี้ผมก็จะไปสร้างกรงเสือกันต่อนะครับ พอได้พื้นที่กว้างๆแล้วผมก็จะเอาบล็อกดินมาวางเป็นวงกลมนะครับ ทำโครงสร้างไว้ก่อน ต่อไปพอเราได้ฐานมาแล้ว ผมก็จะเอาบล็อก jungle มาต่อจากดินที่เราวางโครงสร้างไว้ ทุบดินทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ jungle แทน แล้วก็เอากระจกบล็อกใหญ่มาวางทับด้านบน เพราะผมจะทำเป็นกระจกล้อมรอบเลย ส่วนด้านบนของกระจกก็เอาบล็อกไม้มาวางอีกทีนึงนะครับ ให้มันดูแข็งแรงหน่อย เป็นเหมือนแบบกรอบหน้าต่าง แล้วก็เอาขวานปอกเปลือกไม้ให้หมดเลยนะครับ นี่พอปอกเปลือกไม้มันก็ดูเนียนๆสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนตรงนี้ผมก็จะทำยื่นออกมาเพื่อทำเป็นทางเดินเข้าออก ทำไว้สองด้านเลยนะครับ แล้วก็ทำทางเข้าให้มันดูเป็นหลังคาแหลมๆ หลังคาผมก็จะทำเฉพาะตรงทางบริเวณเข้าออกเท่านั้น เอาบล็อก slab มาวางขอบๆนะครับ ให้มันดูเป็นหลังคายิ่งขึ้น แล้วก็มาติดรั้ว fence นะครับ บริเวณทางเดินเข้าออก มาตกแต่งด้านในฟาร์มเสือกันนะครับ ปลูกต้น jungle เพื่อให้มันดูรก แล้วก็เอาพื้นลายไม้มาวางเป็นลวดลายนะครับ เอา one mil มาปลูกหญ้าเพิ่มอีกหน่อยแล้วผมก็จะเอา lantern มาติดเพื่อเพิ่มความสว่าง และผมก็แวะมาตกแต่งด้านนอกด้วยพวกเถาวัลย์นะครับ แล้วก็เอา trapdoor มาวางตามมุมต่างๆ ให้มันดูมีลวดลายและนี่ครับ ในที่สุดฟาร์มเจ้าเสือก็เสร็จแล้วนะครับ แวะไปดูข้างในก็สวยดูเป็นธรรมชาติที่สุด และผมคิดว่าเสือมันก็คงน่าจะชอบนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน อี พี ต่อไป